ครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นหนึ่งตัวนะครับสำหรับเครื่องกวนนะครับ ตัวนี้เป็นกระทะเบอร์ 24 นะครับ ใช้เตา พลังนะครับ เตาฟู่ KB5 นะครับ ล้อสามารถที่จะเข็นได้ล็อกได้นะครับ เคลื่อนย้ายได้สะดวกตัวนี้ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ครับ สามารถที่จะปรับรอบความเร็วได้ ปรับซ้ายขวาได้ ข้างในจะมีอินเวอร์เตอร์ของฟูจินะครับ อันนี้ ประหยัดไฟมากนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบกวนให้ดูนะครับ สามารถกวนได้ครั้งละประมาณ 20 กิโลนะครับ ได้สบายๆเลยนะครับสำหรับเหมาะมากสำหรับท่านที่จะนำไปกวนลอดช่องนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะปรับความเร็วรอบได้นะครับ ปรับซ้ายขวาได้นะครับ ก็มีสวิตช์ไฟนะครับ เปิดสวิตช์ไฟนะครับ จะเห็นไฟโชว์สัญญาณทำงานนะครับ ปรับซ้ายขวาก็ตัวนี้นะครับ ปรับซ้ายขวานะครับ ก็จะเห็นว่า ใบพัดจะกลับทางนะครับ อันนี้ปรับรอบความเร็วนะครับ ปรับรอบความเร็วก็ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะปรับได้ถึง 200 รอบต่อนาทีนะครับ เร็วมากๆได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ soft start นะครับ จะไม่กินไฟประหยัดไฟนะครับ อันนี้ก็ถ้าปรับซ้ายขวาก็หยุดเครื่องนะครับ แล้วก็ท่านก็ปรับทางก็จะไปซ้ายนะครับ แต่ต้องเบาๆนะครับ เดี๋ยวน้ำก็เฉาะออก สนใจก็ทักทายเข้ามาครับ ตัวนี้พร้อมส่งเลยนะครับ